เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันพุธที่ 21 มีนาคม 2555 ค่ะหลังจากที่สถานการณ์หมอกควันทางพื้นที่ภาคเหนือนั้นได้กลับมาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งนะคะในขณะนี้เริ่มจะส่งผลกระทบแล้วกับบรรดาผู้สูงอายุที่เริ่มป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจโดยที่นะคะศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์จังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกแห่งหนึ่งค่ะที่รับผลกระทบนะคะจากปัญหาหมอกควันปกคลุมโดยนางอุบลวรรณจันทรสุรินทร์ผู้อำนวยการศูนย์ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้มีผู้สูงอายุป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจจากปัญหาหมอกควันซึ่งหากเกิดเหตุการณ์วิกฤตก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการรับกับสถานการณ์ค่ะ
ในประการแรกของบ้านธรรมปกรณ์ก็แจ้งให้กับทางผู้สูงอายุได้รับทราบ และก็ให้อยู่ในอาคารค่ะ ในกรณีที่จำเป็นจะต้องออกนอกอาคารก็ให้ใช้หน้ากาก ปิดจมูกไปด้วยนะคะ ในกรณีที่มีการเจ็บป่วย อาจจะด้วยสาเหตุหมอกควันหรือไม่ยังไงก็ตามให้พยาบาลเนี่ยได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดในกรณีที่ทราบว่าเกิดจากหมอกควันเนี่ยก็ให้รีบดำเนินการรักษาตามอาการนะคะ
ขณะที่จังหวัดเชียงรายเองนะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะนำรถยนต์ติดเครื่องพ่นน้ำค่ะเร่งออกโปรยละอองน้ำเพื่อที่จะช่วยลดค่าฝุ่นละอองแล้วนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะลดค่าฝุ่นละอองได้ค่ะ โดยค่าหมอกควันในอากาศที่จังหวัดเชียงรายนั้นก็ยังคงมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยรถพ่นน้ำได้วิ่งไปตามถนนพหลโยธินไปยังรอบๆตัวเมืองแม่สายรวมทั้งจุดหน้าด่านชายแดนไทยพม่าอยู่ตลอดทั้งวันแต่ก็ยังไม่สามารถนะคะที่จะทำให้ค่าฝุ่นละอองนั้นลดลงได้โดยในวันนี้ที่อำเภอแม่สายก็พบว่าค่าฝุ่นละอองในอากาศค่ะมีมากถึง 441.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ส่วนทางด้านนะคะของกรมควบคุมมลพิษค่ะก็มีการรายงานผลนะคะในการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือค่ะก็พบว่าในวันนี้นะคะมี 7 จังหวัดด้วยกันที่อากาศนั้นเกินค่ามาตรฐานโดยทั้ง 7 จังหวัดนะคะก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนน่านและจังหวัดตากโดยเฉพาะกับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะวัดได้สูงสุดค่ะที่ 441 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากค่ามาตรฐานนะคะที่ไม่เกิน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ค่ะขณะที่ทางภาคเหนือของประเทศนะคะก็ประสบกับปัญหาหมอกควันที่ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะในหลายพื้นที่ของประเทศไทย และสำหรับสถานการณ์ภัยแล้งณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเริ่มรุนแรงมากขึ้นแล้วเช่นกันค่ะโดยที่จังหวัดสกลนครนะคะชาวนานั้นกำลังเดือดร้อนหนักจากปัญหาภัยแล้งโดยทางด้านของนายไมตรีนามตาแสงชาวบ้านหนองผือตำบลโพนาแก้วอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครกล่าวว่าตนเองและเพื่อนบ้านได้เลือกทำนาหว่านมานานกว่า 10 ปีเพื่อลดปัญหาค่าจ้างแรงงานในการตกกล้าและก็ปักดำที่นับวันนั้นจะยิ่งสูงขึ้นโดยจะเลือกหว่านข้าวรอในช่วงหน้าฝนแต่ปีนี้ก่อนที่จะหว่านข้าวนั้นก็ได้มีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักและหลังหว่านข้าวไปแล้วก็ยังไม่มีฝนตกลงมาอีกทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติก็แห้งขอดต้นข้าวที่เริ่มงอกได้เกือบ1 คืบนั้นก็เริ่มขาดแคลนน้ำเริ่มเหี่ยวอีกทั้งแหล่งน้ำนะคะก็เริ่มที่จะแห้งขอดหากยังไม่มีฝนตกลงมาต้นข้าวก็จะได้รับความเสียหายทั้งหมด
ท่าบ่ไหวแล้วท่าฝน <laughs> ถ้าได้ดำกับปีกายเนี่ยแต่มันมาแล้งช่วงปลายนะครับ
ปีกายนี่ได้ดำบ่
ที่เห็นตรงเขียวแล้วมันล่ม
อ่าพอมาปีนี้ก็เลยมีปัญหาได้บัดนี้
ครับปีนี้รู้สึกว่าแล้งกว่าหลายปีครับ
อืม
มีปัญหาหนัก
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะภัยแล้งนั้นก็เริ่มขยายวงกว้างในหลายตำบลค่ะเรียกว่าหลายตำบลนั้นในขณะนี้กำลังประสบปัญหากับภาวะขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะกับตำบลพระครูอำเภอเมืองบุรีรัมย์แหล่งน้ำสาธารณะเริ่มแห้งขอดทำให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคล่าสุดนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระครูจัดสรรงบประมาณกว่า 60,000 บาทขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับชาวบ้านกว่า 400 ครัวเรือนด้วยกัน
และขณะเดียวกันค่ะทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ออกมาเตือนประชาชนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกนะคะให้เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในระยะ 1-2 วันนี้ด้วยค่ะ โดยลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกนะคะก็จะเกิดขึ้นขณะที่ทางภาคอื่นๆค่ะอาจจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปด้วยนอกจากนี้ยังได้เตือนประชาชนให้ดูแลสิ่งปลูกสร้างให้มั่นคงตัดแต่งกิ่งไม้และก็โค่นต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงทิ้งและจัดเก็บสิ่งของที่ปลิวลมได้ให้มิดชิดด้วยค่ะ ส่วนทางด้านของเกษตรกรนะคะก็ได้มีการแนะนำให้ทำหลังคาหรือหาวัสดุมาปกคลุมเพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายจากพายุลมแรงและในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนก็ขอให้หลบในอาคารที่มั่นคงแข็งแรงอยู่ให้ห่างจากป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่เพื่อป้องกันการถูกล้มทับค่ะและทั้งนี้ประชาชนถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือนะคะได้ที่สายด่วนนิรภัย 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและในขณะเดียวกันนะคะกับที่ประเทศไทยนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาหมอกควันทางพื้นที่ภาคเหนือที่เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะคะและก็รวมไปถึงปัญหาภัยแล้งรวมทั้งพายุฤดูร้อนที่ในขณะนี้นั้นได้มีคำเตือนออกมาจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะในช่วง 1-2 วันนี้ทางด้านของประเทศเม็กซิโกเองค่ะก็ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นซึ่งล่าสุดนะคะในตอนนี้พบบ้านเรือนนั้นทรุดตัวลงไปกว่า 800 หลังคาเรือนแล้วค่ะและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 7 รายด้วยกัน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรง 7.6 ริกเตอร์นะคะในเขตรัฐวาฮากาทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโกช่วงเที่ยงวันนี้นะคะตามเวลาท้องถิ่นซึ่งแรงสั่นสะเทือนนั้นก็ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนสั่นไหวไปไกลถึงกรุงเม็กซิโกซิตี้ผู้คนจำนวนมากวิ่งหนีตายออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งและท้องถนนระบบโทรศัพท์ขัดข้องเบื้องต้นมีรายงานค่ะว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆในเมืองเกิดพังถล่มและร้าวเป็นจำนวนมากล่าสุดนะคะก็มีแถลงการจากรัฐเกเรโรระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย7รายบ้านเรือนประชาชนทรุด800หลังสะพานข้ามถนนพังถล่มทับรถยนต์และถนนหนทางใกล้กับจุดศูนย์กลางเกิดรอยแยกและนอกจากนี้ก็ยังมีแรง after shock นะคะเขย่าตามมาอีกหลายระลอกค่ะทางด้านศูนย์เตือนภัยสึนามิภาคพื้นแปซิฟิกนะคะก็ระบุว่าเหตุแผ่นดินไหวบนพื้นดินนั้นจะไม่ส่งผลให้เกิดสึนามิในพื้นที่กว้างแต่อาจจะพบนะคะผลกระทบจากคลื่นระลอกเล็กใกล้กับชายฝั่งในพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะที่เกิดขึ้นในหลายประเทศค่ะรวมทั้งในประเทศไทยเองนะคะที่เกิดเหตุการณ์ดินถล่มค่ะส่งผลให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากโดยทางกรมทรัพยากรธรณีของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมีวิธีการจัดการรวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปติดตามรายงานจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้บันทึกสถิติการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยไว้ทุกปี โดยพื้นที่เสี่ยงภัยในประเทศไทยมีทั้งสิ้น 51 จังหวัด กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยส่วนใหญ่จะเกิดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งการเกิดดินถล่มในปี 2554 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 45 คน และสูญเสียทรัพย์สินมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ทำให้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการหาวิธีรับมือและป้องกันการเกิดดินถล่ม โดยการผลิตอุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝนสำหรับการเฝ้าระวังแจ้งเตือนดินถล่ม ในขณะเดียวกันต่างประเทศได้ให้ความสนใจเดินทางมาขอข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันและเตือนภัยเพื่อลดสถิติจำนวนผู้เสียชีวิตในการเกิดดินถล่ม
ดินถล่มเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมี ปัจจัยหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นลักษณะ ความลาดชันของพื้นที่ นะครับ อันที่2ก็จะเป็นลักษณะ ดินลักษณะหิน ที่เราเรียกว่าลักษณะทางธรณีวิทยา นะครับ อันที่3ก็จะเป็น ลักษณะของสิ่งแวดล้อม นะครับ อย่างเช่นว่าป่าไม้ต้นไม้นะพื้นที่มีอะไรคลุมหรือเปล่านะครับ และอันที่4ที่เป็นตัวกระตุ้นก็จะเป็นน้ำฝนนะครับ
จากสถิติพื้นที่ที่เคยเกิดดินถล่มในประเทศไทยส่วนใหญ่พบว่า รอยต่อของดินที่ถล่มมีลักษณะเกิดร่วมกันหลายแบบ และมักเกิดตามทางน้ำเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือร่องเล็กๆบนลาดเขาที่น้ำมักไหลมารวมกันเมื่อหน้าฝน และมีความลาดชันสูงกว่า30%ส่วนปัจจัยหลักของการเกิดดินถล่มนั้นได้แก่สภาพธรณีวิทยา สภาพภูมิประเทศ ปริมาณน้ำฝน และสภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งการเกิดดินถล่มนั้นส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงฤดูฝน และส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงกลางคืน
พื้นที่ที่จะเกิดดินถล่มได้เนี่ยก็ต้องมีความลาดชันในปัจจัยของสิ่งแวดล้อม นะฮะที่สำคัญก็คือการ ตัดไม้ทำลายป่า ตัวนี้จะเป็นการที่จะไปลด การยึดเกาะของตัวดินเนี่ยให้น้อยลงไม่พอเนี่ย จะทำให้การชะล้างหน้าดินเนี่ยมันง่าย ขึ้นอีกนะบางพื้นที่ถึงแม้ว่าจะมีต้นไม้แต่ว่า เป็นลักษณะการปลูกต้นไม้เชิงเดี่ยวนี้ก็ทำให้การยึดเกาะของดินเนี่ยมันลดลงด้วย
สำหรับการแก้ไขปัญหาดินถล่มทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังธรณีพิบัติภัยเพื่อให้ประชาชนมีองค์ความรู้ด้านสิ่งบอกเหตุก่อนเกิดเหตุดินถล่มซึ่งระบบเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยจะเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและได้จัดทำแผนที่เสี่ยงภัยดินถล่มระดับชุมชนเพื่อระบุพื้นที่เสี่ยงภัยและจุดปลอดภัยสำหรับตั้งเป็นจุดอพยพชั่วคราว นอกจากนั้นยังได้ติดตั้งกระบอกวัดปริมาณน้ำฝนเพื่อใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเฝ้าระวังเตือนภัย
เวลาฝนตกเนี่ยมันจะลำบากเขาสามารถที่จะส่องไฟฉายไปดูไกลๆได้โดยที่ถ้าเห็นว่าระดับน้ำมันอยู่สีเหลืองเนี่ย ก็คือเริ่มต้องระวังกันแล้ว นะฮะ ถ้าอยู่สีแดงก็โอเคละเตรียมการโยกย้าย คงมีโอกาสเกิดน้ำท่วมดินถล่มแน่นอนใครผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำฝนมันเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนสีเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเอามาจากไหนสีฟ้าเขียวเหลืองแดงเนี่ย มันจะเหมือนกับสีไฟจราจร ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะเข้าใจง่ายว่าโอเคละเขียวเนี่ยก็ยัง ปลอดภัยเหลืองนี่ก็อันตราย หน่อยๆแดงนี่คืออันตรายละนะ แล้วระดับว่าทำไมต้อง50 100 150เนี่ย ทางกรมใช้เป็นค่าเฉลี่ยสำหรับทั่วประเทศ นะครับเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้แต่ว่าพอไปใช้เนี่ยทางกรมจะให้ไปกับ สมุดจดนะครับสมุดวัดน้ำฝนก็คือ ก็ให้ทางชาวบ้านเนี่ยเขาไปจดบันทึกข้อมูลเองว่า ในพื้นที่ของเขาเนี่ยมีลักษณะยังไงในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะ60เนี่ยน้ำอาจจะท่วมแล้ว นะครับก็จะเป็นข้อมูลพื้นที่เขาว่า60เนี่ยน้ำท่วม นะครับ
อย่างไรก็ตามประชาชนยังต้องติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเพื่อทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่ใกล้ภูเขาและแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มจึงควรให้ความสนใจและระมัดระวังเป็นพิเศษเกียรติพัฒน์ สังสิริถ่ายภาพพิมพรบุญมาศรายงาน
ค่ะและช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าค่ะเราจะมาตามกันต่อกับประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่มีการปรับขึ้นราคาน้ำมันครั้งล่าสุดนะคะที่ได้ส่งผลต่อธุรกิจบริการรวมทั้งนะคะค่าขนส่งที่จอดที่จะปรับขึ้นราคาตามๆกันไปช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ